สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์นะ กับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจ๊ะ จะมาพูดคุยเมาส์มอยก่อนเกมนะ เกร็ดสถิติ ความน่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามรวมไปถึงฟันธงลงสกอร์ผลการแข่งขันให้พวกแกได้ดูคลิปนี้แล้วก็ไปดูฟุตบอลให้มันสนุกขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมล่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ แล้วก็ YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันนี่หอยหลอดนะ เอ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะสุดสัปดาห์แบบนี้ก็มีลีกเดียวแหละที่มันบ้าคลั่งเตะกันอยู่ไม่ยอมพักหนีหนาวพักปีมงปีใหม่อะไรทั้งสิ้นนั่นคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองวันนี้นำมาฝากกัน สี่ คู่ชูชื่นไปเลยจัดหนักจัดเต็มไปดูกันเลย เริ่มมาที่คู่แรกนะจ๊ะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีว่าหนึ่งทุ่มครึ่งนะพวกแกนะลูตัน <laughs> ลูตันทาวน์นะจ๊ะจะเปิดเคนเวิร์ดโรดนะบ้านของตัวเองเนี่ยสนามเล็กๆที่น่ารักและมีมนต์ขลังเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของฐานอากาศขารักเชลซีนั่นเองนะไปดูกันหน่อยว่าในตารางคะแนนตอนนี้พวกเขาทำผลงานได้เป็นยังไงกันบ้างลูตันทาวน์เจ้าถิ่นนะจ๊ะสิบแปดนัดในฤดูกาลปัจจุบันของพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะพวกเขาชนะสี่เสมอสามแพ้ไปถึงสิบเอ็ดนัดยิงได้ยี่สิบเอ็ดประตูเสียไปสามสิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบอยู่สิบสามนะและมีเพียงสิบห้าคะแนนตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้นส่วนฐานอากาศขารักเชลซีของลุงพอชมาริโชโปเชติโน่นะจ๊ะสิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปแปดยิงได้สามสิบเอ็ดเสียยี่สิบเก้าผลต่างประตูได้บวกอยู่สองและทำไปยี่สิบห้าคะแนนไปดูฟอร์มหลังกันหน่อยห้านัดหลังสุดจากทุกรายการนะจ๊ะลูตันทาวน์เนี่ยชนะสองแพ้สามนะแต่ว่าเป็นการชนะสองเกมติดในพรีเมียร์ลีกเลยนัดล่าสุดเนี่ยบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามสอง ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลได้ หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะถือว่าเป็นการชนะแบบ back to back หรือสองเกมติดเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะส่วนทางกับรักเชลซีนะจ๊ะชนะสามแพ้สองนะก็วนลูปอยู่แบบนี้สำหรับลุงพอชเกมล่าสุดทำดีเปิดบ้านเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับคริสตัลพาเลซเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะไปดู head to head กันหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกนะห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเชลซีดีกว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ลูตันไปแค่เกมเดียวนะแต่ว่าไอเกมที่แพ้ลูตันเนี่ยต้องย้อนกลับไปปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยนะสมัยยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งอยู่เลยนั่นเองนะจ๊ะโดยเกมนั้นก็บุกแพ้ลูตันที่เคนนิเวิร์ดโรดนี่แหละศูนย์ต่อสองแต่ถ้านับนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีเล่นในทูปเตมีบริดจ์ <laughs> สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ถล่มลูตันไป สามศูนย์ เลยนะอ่ะทีนี้เราไปดูอัปเดตข่าวคราวของทั้งสองทีมกันหน่อยก็แล้วกันลูตันทาวน์ไม่มีข่าวอัปเดตเลยเพราะฉะนั้นอัปเดตกันที่ฐานอากาศขารักเชลซีก็แล้วกันล่าสุดมาริโชโปเชติโนลุงพอชเนี่ยกุนซือร่างอวบของเชลซีเนี่ยก็ออกมาแสดงความกังวลเล็กน้อยว่าโรเมโอนีเวียที่ทาผิวแล้วขาว <laughs> โรเมโอลาเวียกองกลางตัวหลักที่เขาซื้อมาหวังจะให้เป็นแบบนั้นปรากฏไปเป็นตัวหลักอยู่ที่โรงพยาบาลเชลซีซะอย่างนั้นเนี่ยนะจ๊ะพักยาวไปถึงสี่เดือนและเพิ่งได้ลงสนามไปครึ่งชั่วโมงในเกมที่ชนะพาเลซได้สองต่อหนึ่งเนี่ยแต่สุดท้ายจบเกมเจ็บซ้ำซะอย่างนั้นทำให้พอชเริ่มจะเครียดกับอาการบาดเจ็บของลาเวียขึ้นมาแล้วนะโดยพอชได้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าก็กังวลนะเป็นกังวลเล็กน้อยนะเพราะว่าลาเวียเนี่ยก็เจ็บแบบไม่เป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้พอก็ไม่รู้แต่หวังว่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ไม่เจ็บหนักไม่พักยาวนะอันนี้ก็ยังไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวสแกนเดี๋ยวรู้อ่ะนั่นคือลุงพอชจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการบาดเจ็บของโรเมโอลาเวียนะทีนี้เราไปดูเกร็ดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะเชลซีเนี่ยนะในการเจอกับลูตันสามนัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยพวกเขายิงลูตันได้อย่างน้อย สาม ประตูมา สาม นัดแล้วนะ และนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยนะชนะลูตันติดต่อกันมา สาม นัดแล้วจากทุกรายการล่าสุดที่เจอกันโดยตรงนะ ทีนี้ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดจะลงสนามของเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ของร็อบเอ็ดเวิร์ดกันบ้างนะ มาจาก who score dot com นะ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะจ๊ะผู้รักษาประตูเป็นโทมัสกามินสกี้ แนวรับก็จะมีเทเดนเมนกี้นะกาเบรียลโอโชแล้วก็อามารีเบลสี่กองกลางนะจ๊ะมีอัลฟี่ดัฟตี้นะแรนกิลรอสบาร์กลีย์แล้วก็อัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกาตัวรุกสองคนจะใช้แอนดรอสทาวเซนกับเจคอบบราวน์และกองหน้าตัวเป้าอย่างเอไลจาอาเดบาโยนั่นเองนะ นั่นคือร็อบเอ็ดเวิร์ดและลูกทีม ไปดูทีมเยือนอย่างฐานอากาศคารักเชลซีของลุงพอสมาริโชโปเชตติโนนะจ๊ะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นยอร์เจเปโตรวิชนะจ๊ะสำหรับเชลซีนะแนวรับ สี่ คนนะมีมาโลกุสโตอักเซลดีซาซี่วัยรุ่น สามสิบเก้า อย่างเตโกซิลวาแล้วก็รีวายโควิลแบ็กซ้ายมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์กัปตันทีมจับคู่กับมอยเซสไกเซโดตัวรุก สาม คนนะจ๊ะโนนี่มาดูเอเก้นะโคพาเมอร์แล้วก็ราฮิมหนูริงสเตอร์ลิงกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นพันโลงเฮ้เอ็นผอ เอ็นคุณครูความน่าจะเป็นของเกมนี้เจ๊ดำมองว่าลูตันช่วงหลังเนี่ยโอ้โหเห็นช้างเป็นมดและเริ่มฟอร์มกระเตื้องขึ้นและชนะ สอง นัดติดด้วย ส่วนเชลซีของพอสเนี่ยไม่รู้เป็นไรชนะแพ้ชนะแพ้มันวนอยู่แบบนี้ เกมนี้จะเป็นเกมที่ลูตันทำได้ดีมากในการเล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับปล่อยให้เชลซีครองบอลบุกเข้าใส่ และจะเข้าทางเจ้าถิ่น ซึ่งเจ๊ดำมองว่าเชลซีโอกาสชนะก็มีแต่เชื่อว่าลูตันวันนี้สู้ตายเลยเล่นในบ้านโดยถวายหัวแน่นอน โอกาสแบ่งแต้มหรือโอกาสเสมอมีสูงเลยนะจ๊ะสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะลูตันทาวน์เสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งอ่ะมาดูคู่ที่ สอง กันต่อนะจ๊ะเป็นคู่ที่ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยก็คือสีม่วงกับสีฟ้านั่นเองนะหรือว่าสีเลือดหมูกับสีฟ้านั่นเองสำหรับแอสตันวิลล่าจะดวลกับเบอร์ลี่นั่นเองนะจ๊ะสี่ทุ่มตรงที่วิลล่าพาร์คนะไปดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันกันก่อนจะลงสนามนัดนี้นะแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่คนอู่ทองนะสิบเก้า นัดพวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ สาม และแพ้แค่ สี่ เกมยิงได้ถึง สี่สิบ ประตูเสียแค่ ยี่สิบห้า ผลต่างประตูได้บวกอยู่ สิบห้า ลูกและมี สามสิบเก้า คะแนน ส่วนเบอร์ลี่ของพี่บริษัทแวงซองกัมปานีนะจ๊ะ สิบเก้า นัดพวกเขาชนะแค่ สาม เสมอ สอง และแพ้ไปถึง สิบสี่ นะยิงได้แค่ สิบแปด ประตูเสียถึง สามสิบแปด ลูกทำให้ผลต่างประตูได้เสียลบอยู่ ยี่สิบ และมีแค่ สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้นเองอยู่ในโซนตกชั้น ไปดู ห้า นัดล่าสุดในธุรการของทั้งคู่กันหน่อยนะจ๊ะวิลล่าเจ้าถิ่นเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยเกมล่าสุดพวกเขาบุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาไป สองต่อ สาม แม้จะนำก่อน สองศูนย์ ก็ตามนะ โดยถ้าจะนับนัดล่าสุดที่วิลล่าเก็บชัยชนะได้ต้องย้อนไปวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สองต่อ หนึ่ง ส่วนเบอร์ลี่เนี่ยนะจ๊ะห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สาม เกมแล้วนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดเทิร์ฟมัวสนามที่มองไม่ค่อยชัดเนี่ยแพ้พิพรีลิเวอร์พูลไป ศูนย์ต่อ สอง นะ โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาบุกชนะฟูลแลมได้ สองต่อ ศูนย์ ก็ทำให้ตอนนี้ฟอร์มมันลุ่มๆดอนๆพอสมควรสำหรับลูกทีมของไอ้บริษัทแวงซองกอมบานีนะจ๊ะไปดู head to head กันหน่อยนะห้าเกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยนะวิลล่าชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้เบอร์ลี่ไป หนึ่ง นัด เรียกว่าสูสีดูดีคู่ขี้หมูหมีจูจีมากสำหรับคู่นี้นะอ่ะเราไปดูอัปเดตก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยก็แล้วกันอูไนเอเมรี่เนี่ยต้อง ย้ำลูกทีมเลยเขาบอกว่าการเล่นดีแค่บางช่วงในเกมมันไม่เพียงพอที่ทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้ยกตัวอย่างเกมที่แพ้ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นดีแค่หกสิบนาทีแรกหลังจากนั้นเนี่ยเป็นยูไนเต็ด one way ticket เลยนะจ๊ะก็เลยต้องยกระดับและปรับปรุงฟอร์มกันเล่นกันต่อไปนะดูนะให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องแสดงความต้องการของตัวเองออกมานั่นแหละก็ต้องเล่นให้มันดีไม่ใช่ว่าดีแค่ชั่วโมงเดียวหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันก็ไม่เข้าที่เข้าทางเป็นเรื่องดีแหละถ้าเราเล่นดีแต่เราก็ต้องเก็บประสบการณ์ว่าไม่ใช่แค่ดีแค่บางช่วงของเกมยกระดับไปเราต้องปรับปรุงแล้วพัฒนากันต่อนักเตะบางคนของเราเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วเล่นได้ดีเลยมาตรฐานสูงในตลอดทั้งเกมแน่นอนละบางคนก็เพิ่งจะเรียนรู้เป็นดาวรุ่งก็เก็บประสบการณ์กันต่อไปนะตามนี้ก็เชื่ออูก็แล้วกันนั่นคือบทสัมภาษณ์อูไนก็แอบเซ็งลูกทีมเล็กๆที่เล่นดีบางช่วงบางช่วงเล่นไม่ดีทำให้เกมไม่เป็นตามที่เขาต้องการนั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่แวงซองกอมปานีตำนานกองหลังของแมนซิตี้ที่คุมเบอร์ลี่อยู่ตอนนี้กันบ้างเจ้าตัวยืนยันบอกว่าตอนนี้ทีมทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพสูงมากแล้วลีกเนี่ยก็เป็นลีกที่เข้มข้นเหลือเกินนั่นเองทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องยกระดับทีมขึ้นมาให้ได้ทันเวลาไม่งั้นเนี่ยจะหนีตกชั้นในช่วงท้ายไม่ทันเอานะโดยกอมปานีสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะมันคือทีมที่เป็นระดับท็อปทุกทีมแล้วอะและทุกทีมก็มีสไตล์การเล่นมีไอเดียการเล่นแล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปอะนะไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกคือทีมแบบนั้นอนาคตเนี่ยนะก็จะเป็นคนบอกเองแหละว่าเบอร์ลี่ของนีเนี่ยนะจะขึ้นไปอยู่ในระดับไหนแต่ในแง่ของความเข้มข้นเนี่ยตอนนี้นีคิดว่าเบอร์ลี่ก็ยกระดับขึ้นมาประมาณนึงแล้วนะก็หวังว่าเราจะทำได้ดีต่อไปในอนาคตอ่าก็ต้องรอดูแล้วกันว่ากอมปานีจะยกระดับเบอร์ลี่ได้จริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้นนะเธอจ๋าอ้าวไปดูเกรดก่อนเกมคู่นี้ก็หน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะวิลล่าเนี่ยนะเล่นในวิลล่าพาร์คเนี่ยนะสามเกมหลังสุดเจอเบอร์ลี่ในทุกรายการเนี่ยพวกเขาเสมอหมดเลยเว้ยและเบอร์ลี่เนี่ยนะบุกมาเจอกับวิลล่าเนี่ยในทุกรายการห้านัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้วิลล่าเลยนะก็ถือว่าสถิติใช้ได้ในการเยือนวิลล่าพาร์คสำหรับเบอร์ลี่นะจ๊ะทีนี้ไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดจะลงสนามจาก who score dot com มาหน่อยนะเริ่มที่เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่คนอู่ทองเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูจะเป็นเอมิเดอะแชมป์โลกมาติเนสนะรับสี่คนนะจ๊ะมีแมตตี้เงินสดแคชอเล็กซ์โมเรโนเดียโก้คาร์ลอสแล้วก็เอสลีคงซ่านะกองกลางสองคนนะเลนเดอร์เดนดองเกอร์จับคู่กับดักลาสลุยสามตัวรุกจะใช้เจคอบแรมซี่จอห์นแม็กกินกัปตันทีมแล้วก็เลออนเบลลี่กองหน้าตัวเป้าก็เป็นศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษอย่างโอลีวัตกินส์ไปดูทีมเยือนเบอร์ลี่กันบ้างนะจ๊ะ สี่ สี่ สอง ของแวงซองไอ้บริษัทกอมปานีนะประตูใช้ทางด้านของเจมส์ทรัฟฟอร์ดนะครับสี่คนนะจ๊ะมีวิตินโยนะดาราโอเชจอร์แดนเบเยอร์แล้วก็ชาลีเทเลอร์สี่กองกลางนะจ๊ะทางขวาใช้วิลสันโอเดอร์แบร์นะทางซ้ายเป็นโจอี้กุดมุนสันคู่มิดฟิลด์เป็นซันเดอร์เบอร์เก้จับคู่กับจอชบราวน์ฮิลกองหน้าคู่นะใช้เซกิอัมดูนี่จับคู่กับไลฟอสเตอร์ความน่าจะเป็นของเกมนี้จะทำว่าวิลล่าต้องเน้นเป็นพิเศษเลยในวิลล่าพาร์คพวกเขาเจอเบอร์ลี่สถิติไม่ค่อยดีก็จริงแต่วันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเชื่อว่าอูไนเอเมรี่คนอู่ทองจะต้องเน้นในลูกทีมบุกบดขยี้ใส่เบอร์ลี่ซึ่งเป็นทีมที่กองหลังไม่ค่อยดีผู้รักษาประตูเหนียวก็จริงนะแต่แนวรับเนี่ยปล่อยให้เจมส์ทัฟฟอร์ดโดนล่อเป้ามากเกินไปเช่นเดียวกันเบอร์ลี่เองก็มารับแล้วรอโต้และไอ้เรื่องการบิวอัพเรื่องอะไรเนี่ยตัดทิ้งช่วงหลังเริ่มรู้ตัวและเล่นบอล direct โยนใส่โยนใส่ก็อาจจะ ทำให้กองหลังของวิลล่าเนี่ยไม่เติมสูงมากแต่เชื่อว่าบทกันไปบทกันมาแล้ววิลล่าจะดีกว่าและน่าจะเก็บชัยชนะสามแต้มทิ้งท้ายปีนี้ให้กับแฟนๆสิงห์พยองได้ไม่ยากนักนะจ๊ะสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นนะแอสตันวิลล่าชนะเบอร์ลี่สองประตูต่อศูนย์อ้าวขยับมาดูคู่ที่สามที่ดำนำมาฝากนะจ๊ะยังคงเตะกันเวลาสี่ทุ่มเหมือนเดิมนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ระรบสีฟ้าของกุนซือโรคจิตอีเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยนะจะเปิด Empty Hut เอติฮัดสเตเดียมดวลกับทีมบ๊วยเลยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือว่าดาบคู่ที่ไม่คมนั่นเองนะจ๊ะไปดูสถานการณ์ในลีกตอนนี้ของทั้งสองฝั่งกันเลยสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนะซิตี้ของอีเป๊ปเนี่ยนะจ๊ะสิบแปดนัดในลีกเนี่ยชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สามยิงได้ถึงสี่สิบสามประตูเสียไปยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบสองและมีถึงสามสิบเจ็ดคะแนนส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดาบคู่สิบเก้านัดพวกเขาชนะแค่สองเท่านั้นเองเสมอไปสามแล้วก็แพ้ถึงสิบสี่เกมยิงได้น้อยที่สุดในลีกแล้วก็คือสิบห้าประตูนะจ๊ะและเสียมากที่สุดเลยคือสี่สิบเจ็ดประตูผลต่างประตูได้เสียลบอยู่สามสิบสองมีแค่เก้าคะแนนยังไม่ข้ามสองหลักเลยนะแต้มนะไปดูสถานการณ์ห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองฝั่งกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะซิตี้ของไอ้เป๊ปชนะสี่เสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มโดดเด่นและเพิ่งไปคว้าแชมป์สโมสรโลกมาด้วยนะส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดของคริสไวเดอร์เนี่ยนะก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามจากห้านัดหลังสุดในทุกรายการจ้าไปดู head to head คู่นี้กันหน่อยเจอกันโดยตรงเนี่ยนะย้อนกลับไปหกนัดหลังสุดในทุกรายการแมนซิตี้ชนะรวดเลยจ้ะและชนะแบบที่แบบออกเบียดเบียดซะด้วยนะเออแปลว่าเชฟยูเวลาเจอซิตี้มันก็แอบเหนียวเหมือนกันนะโดยนัดแรกของฤดูกาลนี้เนี่ยแมนซิตี้ก็บุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะทีนี้ไปดูอัปเดตก่อนเกมมาหน่อยแล้วกันนะเป็นฝั่งซิตี้ล้วนๆเลยนะจ๊ะโดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเริ่มแสดงความกังวลเหมือนกันสำหรับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างจอห์นไอคอนหินสโตนเนี่ยก็เพิ่งเจ็บในเกมที่เอาชนะทีมเก่าของเขาอย่างเอเวอร์ตันได้สามต่อหนึ่งนะเจ็บข้อเท้าเป๊ปไปสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่ามันดูไม่ดีเลยนะแต่เดี๋ยวจะสแกนภายหลังเลยเดี๋ยวก็มาจะดูแหละว่าข้อเท้าของจอห์นสโตนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะก่อนหน้านี้ก็เจ็บมาโดยตลอดนะทั้งเจ็บสะโพกเจ็บอะไรเนี่ยมาเจ็บข้อเท้าอีกแล้วและเพิ่งจะช่วยเล่นให้กับเราไปในพรีเมียร์ลีกแค่แปดนัดเท่านั้นเองนั่นคือเป๊ปพูดถึงจอห์นสโตนนะทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าเฮ้ยเควินเดบรอยน์นะก็นะก็เทยเนี่ย playmaker ทีมชาติเบลเยียมจะกลับมาได้เมื่อไหร่เพราะเห็นลงฝึกซ้อมอะไรเรียบร้อยเลยนะเป๊ปก็บอกว่าไม่เร่งคืออยากจะให้ฟิตซ้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วค่อยลงสนามเพราะว่าไม่อยากให้กลับมาแล้วเจ็บซ้ำนั่นเองนะโดยเป๊ปพูดถึงเดบรอยน์แบบนี้ว่าเออน้องบรอยเนี่ยนะใกล้กลับมาแล้วล่ะนะก็มีอาการเหนื่อยเล็กๆในการฝึกซ้อมนะแต่ต้องระวังเขาเจ็บพักไปทั้งสามเดือนแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปเร่งไปฝืนเนี่ยนะเดี๋ยวเจ็บซ้ำอีกครั้งเนี่ยมันจะไม่คุ้มเอานะไม่คุ้มไม่คุ้มก็เดี๋ยวค่อยๆเช็คไปทีละขั้นตอนนะอัปเดตกันทีละขั้นตอนไม่อยากให้เขาบาดเจ็บหนักตอนนี้เขาฝึกซ้อมแล้วเขาก็อยากจะกลับมาเล่นเร็วๆนี้แหละแต่เรากับทีมแพทย์ก็ยืนยันกับเขาบอกว่าอยากให้เขาฟิตเพื่อลงเล่นให้มันยาวทั้งฤดูกาลไม่ใช่ฟิตสำหรับหนึ่งเกมแล้วพักไปอีกหนึ่งเกมแบบนั้นไม่เอาอ่านั่นคืออัปเดตอาการบาดเจ็บของทั้งเดอบรอยแล้วก็จอห์นสโตนแบบนี้นะจ๊ะทีนี้นักข่าวก็ถามว่าโอ้โหแนวได้ทุกแชมป์และโอ้โหที่ปีที่แล้วก็ treble แชมป์ล่าสุดไปคว้าแชมป์สโมสรโลกมาอีกลูกทีมจะแบบเหี่ยวหรือเปล่าจะแบบไม่กระตือรือร้นหรือเปล่าเป๊ปบอกไม่ใช่เลยการไปคว้าแชมป์สโมสรโลกเนี่ยจะทำให้ลูกทีมของเขาเนี่ยโฟ กัสในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นเพราะว่าเหมือนปลดล็อกไปทีละถ้วยทีละถ้วยแล้วก็กลับมาโฟกัสทีละถ้วยทีละถ้วยนั่นเองนะโดยเป๊ปไปสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออเป๊ปจำได้บนเครื่องเนี่ยนะตอนกลับจากซาอุเนี่ยลูกทีมก็คุยกันเป๊ปก็แอบฟังนะเป๊ปแบบพวกพวกพวกสารแนอยู่แล้วชอบแอบฟังนะเขาคุยกันว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับเอเวอร์ตันนะเราจะทำยังไงจะต้องเล่นยังไงเอเวอร์ตันดียังไงเออพูดไปพูดมาสุดท้ายเราบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้สามต่อหนึ่งเนี่ยนะเป๊ปก็เลยคิดเออนี่แหละทีมของกูมันต้องแบบนี้มันยังพยายามกันอยู่ยังโฟกัสกันอยู่อะไรแบบนี้นะเราเล่นกันเยอะมากนะในหลายรายการเลยฤดูกาลนี้หลายคนบอกว่าเราไม่เหมือนเดิมแต่เราแพ้แค่เกมเดียวนะจากสิบสามนัดหลังสุดเนี่ยถ้าไม่นับเกมสโมสรโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะหลายคนก็พูดกันไปเรื่อยเออเอาเดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงในการเล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะจ๊ะอ่ะเราไปดูเกรดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะซิตี้เนี่ยนะเล่นในบ้านเนี่ยเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหกนัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาไม่เสียประตูให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลยนะและอย่างที่นำบอกไปหกนัดล่าสุดที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในทุกรายการพวกเขาชนะรวดเลยจ้าสิบนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะมีถึงแปดนัดที่ซิตี้ลงสนามแล้วยิงประตูได้เกิน สองจุดห้า ประตูนั่นแปลว่าเจอใครก็ตามเนี่ยยิงไส้แตกตลอดสำหรับซิตี้นะทีนี้เราไปดูเสียดผู้เล่นตัวจริงที่คาดจะลงสนามของสองฝั่งกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มที่เรือรบสีฟ้าของอีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแมนซิตี้นะ สี่ สอง สาม หนึ่ง จากเว็บไซต์ who score dot com ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์ซอนนะจ๊ะแนวรับสี่คนนะคายวอลเกอร์มาเนลคันชีเนธานอาเก้แล้วก็ยอชโกกวาดิโอคู่มิดฟิลด์เนี่ยโอ้โหแข็งปึกเลยโรตรีเล่นร่วมกับมาโตโควาซิชสามตัวรุกนะมีแจ็คเดอะดรังเกอร์กิลิชขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยฝั่งซ้ายนะตรงกลางเป็นฟิลเดอะตะขอโฟเดนและทางขวาเป็นแบร์นาโดซิลวากองหน้าตัวเป้านี่ร้อนแรงเหลือเกินฮูเลียนอาบาเรสไปดูที่เชฟฟิลด์ทีมเยือนนะจ๊ะ สี่ สี่ สอง นะผู้รักษาประตูเป็นเวสโฟเดอริงแฮมนะรับจากขวาไปซ้ายมีจอชบาวด็อกนะจ๊ะออสตันทรัสตี้แจ็คโรบินสันแล้วก็ลุคโทมัสกองกลางสี่คนขวาไปซ้ายเหมือนกันนะมีเจเดนโบเกิลโอลิเวอร์นอร์วูดวินิซูซ่าแล้วก็คาเมรอนอาร์เชอร์คู่กองหน้าจะเป็นรานบิลสเตอร์เล่นร่วมกับโอลิมแม็กเบอร์นี่คู่นี้เนี่ยความน่าจะเป็นของเกมเจ๊ดำมองว่าไม่น่ารอดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังไงก็ไส้แตกวันนี้แมนซิตี้เล่นในบ้านทิ้งท้ายสิ้นปีให้กับแฟนๆของเขาด้วยนะเพราะนั้นดูแล้ววันนี้น่าจะบดขยี้บี้ใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยแล้วโอกาสที่จะชนะยับเยินแบบถล่มทลายมีสูงเจ๊ดำมองว่าสามประตูสี่ประตูมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเผลอๆอาจจะเป็นสถิติอะไรแบบนั้นเลยเพราะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถ้าโงหัวขึ้นมาสู้เมื่อไหร่มึงโดนเมื่อนั้นเลยเพราะนั้นดูแล้วสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อศูนย์อ้าวมาปิดท้ายที่คู่ดึกกันแล้วกันนะจ๊ะเที่ยงคืนครึ่งนะที่ซิตี้กราวของเจ้าป่าเดียวกันนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะโดยสถานการณ์ในลีกของทั้งสองทีมนะไปดูกันที่ฟอเรสต์เจ้าถิ่นก่อนกันแล้วกันล่าสุดเพิ่งได้โค้ชคนใหม่อย่างนูโน่เอสเปริโตซานโตอดีตกุนซือของวูฟและสเปอร์กลับมารับงานแทนที่สตีฟคูเปอร์ที่โดนเด้งออกไปเพื่อพาเจ้าป่าหนีตกชั้นนะสิบเก้านัดของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปถึงสิบเกมยิงได้ยี่สิบสองและเสียสามสิบสี่ประตูนะจ๊ะผลต่างประตูได้เสียลบสิบสองนะและมีสิบเจ็ดคะแนนไปดูแมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยกันหน่อยนะจ๊ะสิบเก้านะพวกเขาชนะสิบเสมอนัดเดียวเสมอในแดงเดือดนะกับพี่พรีแล้วก็แพ้ไปแปดเกมนะจ๊ะโดยยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบห้านะผลต่างประตูได้เสียลบสี่แล้วมีสามสิบเอ็ด คะแนน ไปดู ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งคู่กันหน่อยนะจ๊ะฟอเรสต์เจ้าถิ่นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะ โดยนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาดีถึงขนาดบุกไปชนะสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงเซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์คสามต่อหนึ่งเลยนะ ส่วนแมนยูไนเต็ดของเทนฮากก็เหมือนกันเลย ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกมล่าสุดเนี่ยพลิกนรกกลับมาชนะแอสตันวิลล่าได้ สามสอง ที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดหลังจากโดนนำไปก่อนถึง สอง ประตูต่อศูนย์นะจ๊ะ ไปดู head to head การเจอกันโดยตรงของคู่นี้กันหน่อยนะ จะนำไปหามาแล้วก็ตกกระจายเหมือนกันนะ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการที่เจอกันเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้แมนยูไนเต็ดสิบ นัดรวดเลยเรียกว่าเจอกันสิบเกมหลังสุดเนี่ยไม่เคยโงหัวชนะแมนยูไนเต็ดได้เลยเพราะนั้นนี่เป็นสถิติที่น่าสนใจเหมือนกันนะโดยนัดแรกที่เจอกันที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดถ้าจำกันได้เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็โดนนำไปก่อน สองต่อศูนย์นะจากไตโบอาโวนิยี่แล้วก็วิลลี่โบลี่ก่อนที่จะยิงรวดเดียว สาม ประตูรวดเลยนั่นเองนะจ๊ะจากคริสเตียนเดอะบาลานเอริเซนพี่บ่าวเกษมวิโรจน์แล้วก็ปิดท้ายที่บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยพายูไนเต็ดกลับมาชนะฟอเรสต์ได้ สามต่อสอง นะทีนี้เราไปดูอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะไปกันที่รัสมุสเดอะพักพิงฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กวัยแค่ ยี่สิบ ขวบที่ยิงในพรีเมียร์ลีกไม่ได้และเพิ่งยิงได้ในเกมล่าสุดที่ชนะวิลล่า สามสอง ในเจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้เขามั่นใจมากว่าเขาจะต่อยอดจากฟอร์มการเล่นกับวิลล่าและยิงประตูเพิ่มเติมให้ยูไนเต็ดได้แน่นอนนะโดยฮอยลุนได้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเออมันนานแล้วนะฮะที่หอยยิงไม่ได้อะแต่หอยก็มีความสุขมากๆตอนนี้เหมือนเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยนะฮะอย่างที่ทุกคนบอกเลยนะฮะว่าหอยเนี่ยยิงได้เยอะในแชมเปี้ยนลีกนะฮะกับทีมชาติเดนมาร์กเพราะนั้นในพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวหอยก็ยิงได้แล้วหอยหวังว่ายิงลูกแรกได้จะต่อยอดต่อไปได้นะฮะอ้าวตามนี้เดี๋ยวรอดูน้องหอยเริ่มต่อยอดจากคืนนี้เลยน้องเออยิงฟอเรสต์นี่แหละดีทีนี้พอน้องหอยพูดปั๊บพี่ฮาร์กก็พูดบ้างเลยกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดนะก็บอกว่าเขามั่นใจนะว่าน้องหอยเนี่ยนะจะยิงประตูได้ต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะโดยพี่ฮาร์กให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าเออแน่นอนแหละนะฮาร์กเองก็คุยกับเขามาตลอดก็ย้ำเขาว่าเขายิงประตูได้ดีกับทั้งทีมชาติเดนมาร์กกับทั้งเราในแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นในพรีเมียร์ลีกเชื่อมั่นไว้น้องเดี๋ยวน้องก็ยิงได้และเชื่อว่าตอนนี้น้องมันยิงได้น้องมันต้องยิงเพิ่มได้เอาว่าเมื่อการทำงานหนักมันสำลิดผลเนี่ยนะเดี๋ยวประตูมันก็จะตามมาเองอ่าตามนี้นะจ๊ะสำหรับเทนฮากกับน้องหอยนะอ่าทีนี้ไปดูความหวานเจี๊ยบของอเล็กเทนฮากกุนซือหัวสวยที่พูดถึงว่าที่หุ้นส่วนใหม่ของตระกูลเกลเซอร์กับแมนยูไนเต็ดอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนอีเนออสกันบ้างนะโดยเทนฮากบอกว่าการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและพาแมนยูไนเต็ดกลับมาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้แน่นอนนะโดยพี่ฮาร์กให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเออฮาร์กว่ามันไม่ส่งผลอะไรต่อนักเตะหรอกนะสำหรับฮาร์กแล้วเนี่ยฮาร์กรู้มาตลอดแหละว่ากระบวนการมันอยู่ตรงไหนแล้วเพราะนั้นฮาร์กรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เรามองไปข้างหน้ากันแล้วกันนะการที่ท่านเซอร์จิมกับกลุ่มทุนของเขาเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องบวกเป็นเรื่องดีสำหรับสโมสรอยู่แล้วพวกเขาประสบการณ์สูงในการทำงานกีฬานะเชื่อว่าเขาจะช่วยเราและบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันนะการทำงานร่วมกันมันมีทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเราจะก้าวหน้าไปด้วยกันอ้าวตามนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเชื่อว่าตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้เนี่ยกลุ่มทุนเอเนออสกับเซอร์จิมน่าจะมีส่วนร่วมแน่นอนนะจ๊ะอ้าวเราไปดูเกรดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะยูไนเต็ดเนี่ยนะชนะฟอเรสต์มาสิบนัดติดแล้วนะถือว่าเป็นการผูกปีชนะเลยก็ว่าได้นะและการเจอกับฟอเรสต์เนี่ยนะห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยยูไนเต็ดยิงได้อย่างน้อยสองประตูเสมอนะอ้าวเราไปดู ผู้เล่นที่คาดจะลงสนามกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเสียผู้เล่นเนี่ยจาก who score dot com นะไปดูกันที่ Forest ของ Nuno Espirito Santo ก่อนเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เทอร์เนอร์นะครับสี่คนนะจ๊ะมีกอนซาโลเดอะแชมป์โลกมอนทิลมูริโลแล้วก็ทางด้านของมูซาเนียคาเต้แบ็กซ้ายเป็นหน้าที่ของโอลาไอนามิดฟิลด์สองคนนะเป็นดานิโลจับคู่กับแรนเยสสามตัวรุกนะจ๊ะมีคาลัมฮัสซันโอดอยนะมอร์แกนกิฟส์ไวท์แล้วก็แอนโทนีเดอะธรรมดาเอแลงกากองหน้าตัวเป้าเป็นไอ้ไม้อย่างคริสวูดไปดูแมนยูไนเต็ดของอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยกันบ้างนะจ๊ะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าแบ็คขวาเป็นอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั่นชันเน้นมันสมซานเลือทนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายจะเป็นดิโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอยชิบหายคู่เซนเตอร์แบ็กนะจ๊ะเก๋าทั้งคู่เลยราฟาเอลเดอะแชมป์โลกสองพันสิบแปดวารานจับคู่กับจอห์นนี่ไอจอนเอแวนส์สองมิดฟิลด์นะคริสเตียนเดอะบลันเอเดเซนเล่นร่วมกับคอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนูคู่นี้ลงตัวมากสามตัวรุกนะจ๊ะอเลฮานโดการาชายการาโชนะบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงแล้วก็มาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดกองหน้าตัวเป้าที่เป้าไม่สะอาดแล้วอย่างรัสมุสเดอะพักพิงฮอยลุนโดยความน่าจะเป็นของเกมนี้เจ๊ดำมองว่าแมนยูไนเต็ดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับฟอเรสต์เองก็มั่นใจต่างฝ่ายต่างมั่นใจถ้าเล่นในเกมของตัวเองเจ๊ดำยังมองว่าฟอเรสต์ก็ยังเป็นรองแมนยูไนเต็ดอยู่เล็กๆดีอย่างเดียวนี่คือพวกเขาเล่นในบ้านและซิตี้กราวเป็นสนามที่เล็กแฟนๆเนี่ยกระตุ้นทีมเจ้าบ้านได้ดีมากๆแล้วก็ส่งความกดดันมาที่ทีมเยือนนั่นเองนะจ๊ะแต่เชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะต่อยอดโมเมนตัมที่มาจากเกมกับวิลล่าได้แล้วถ้าเล่นแบบครึ่งหลังในการเจอวิลล่าเนี่ยเจ๊ดำมองว่าเจอฟอเรสต์ไม่น่าจะเป็นงานที่ยากลำบากสำหรับแมนยูไนเต็ดดูแล้วเบียดกันไปบดกันไปเนี่ยนะยูไนเต็ดดีพอที่จะเก็บสามแต้มออกมาแต่เชื่อว่าจะเป็นสกอร์การแข่งขันที่แบบออกเบียดเบียดนะและยูไนเต็ดก็น่าจะเสียประตูตามเดิมเพราะเดอะซ่งติงเนี่ยตรงเป็นตุงจริงๆนะจ๊ะเธอจ๋าสกอร์ที่ครับจะเกิดขึ้นนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองอ่าและนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวในสุดสัปดาห์นี้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์ก็หวังว่าจะมีความสุขกับคลิปนี้นะจ๊ะแล้วก็ดูฟุตบอลให้มีความสุขสนุกไปกับมันกันแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งกันให้ด้วยแล้วกันและติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทั้ง TikTok Instagram ไลน์ แอดก็ที่ แอท Jdumofficial นั่นเองนะจ๊ะเอาเหมือนเดิมนะใกล้จะปีใหม่แล้วอวยพรกันมาทั้งปีแล้วก็ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆในช่วงส่งท้ายปีเก่าแบบนี้นะทั้งเสาร์และอาทิตย์ยังไงย้ำตรงนี้นะเมาไม่ขับนะจ๊ะกลับแท็กซี่หรือให้คนไปรับหรือจะหาเปิดห้องนอนก็ว่ากันไปหรือจะดื่มที่บ้านก็ยิ่งปลอดภัยเข้าไปใหญ่ขอให้เป็นส่งท้ายปีที่มีความสุขทุกคนกันแล้วกันเรื่องอะไรยากๆทิ้งไว้กับปีนี้ก้าวสู่ปีใหม่ด้วยความสดใสด้วยรอยยิ้มกว้างๆขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าเลยกับเจ๊ดำพรีวิวส่วนวันนี้ไปเว้ย